สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็มาพอกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้ข้าวเช้าจ้าแกงปลานะคะ ได้ปลาลงลีพี่มนต์เพิ่นไปหามาพี่น้องจ้าปลาลงลีลงตอนนะคะปลาดุกตัวน้อยๆพอดีกินปลาดุกนาพี่น้องแกงใส่บักฟักทองนะคะ แล้วก็มีหมกใส่ปลาใส่ปลาคอปลาคอน้อยก็หลายอีพอมันคั่วให้มื้อเช้ามีอันนี้พร้อมใส่อั่วนะคะ แล้วก็มีกุนเชียงมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า
มาเด้อมาเด้อ
อืมฟักทองก็หวานอยู่นะเถอะหน่อยหน่อยกุนเชียงพี่น้องหมกใส่ปลาคอ
ถ่ายคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องรอบหนึ่ง
ขมอำลำ <laughs> ถ่ายคลิปที่แรกถ่ายคลิปอันนั้นเนี่ยตำซั่วหอยแครงกล้องก็บันทึกให้โอ้ยอยากสิให้
รอบนี้จะเป็นยังไง
กินแล้วแล้วกดบันทึกว่าได้กล้องอะไร
ซื้อมาจากเดือนเนี้ย
จักมันจังไหนโอ้ใส่บักไงมันได้ไปน้องอืม
ครับ
อันนี้ก็หวานดีนะมาขอฟังอืมปลาดุกนาพี่น้องหน่อยหน่อย
สำหรับพี่น้องด้วยครับที่มีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงเป็นฝ้ามาห้าปีสิบปีใส่ครีมตัวใดบ่หายพี่น้องอืมเป็นฝ้าหน้าดำผิวหมองคล้ำเนาะลองทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องหลายๆคนที่เพิ่นใส่ทักเข้ามาจากลูกค้าใหม่กลายเป็นลูกค้าเก่าพี่น้องอืม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ใส่ดีบอกต่อพี่น้องราคาหลักร้อยคุณภาพแน่นๆเนาะข้าวเช้านำกันเด้อครับผมแซ่บอีหลี
มันแสบหัว
แนวกินบ้านๆเฮานี่สุดยอดละ
ปลาดุกนาเนื้อมันพอดี
อยู่บ้านเฮาแนวกินบ่อึดอึดเนี่ยก็แต่เงินนี่ล่ะติ
อืมอืมสดเอาอืม
เนาะขอท่าขอท่า
กุนเชียงนะคะ
แบบเลยหัวปลาดุก
อืม
ปลาดุกนาเป็นน้ำน้ำให้น้ำหน้าออกจักหน่อยก็เกี่ยวเขาตามลงนะ
แซ่บ แซ่บเลยเนาะแกงใส่บักฟักทองมัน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 หวานหวาน
ฟักทองมันพร้อม
อืม
ปลาดุกหน้าก็ แซ่บ
เอาคืนในลูกมาห่ม
อื้อหือ
ตัวน้อยๆเนาะพอดี ปลาดุกนี่ตัวใหญ่นี่กินแล้ว
เมื่อนั้นผัดเผ็ดแม่นพี่น้องเขาท่าคือกัน ปลามันได้ช่วง กินดอกเขา
แซ่บจ้ะ เดินดูผลอยู่
เห็นอย่างน้อยสิบ่
ดูข้างกดแน่อยู่ ตักหัวมาสองหัวว่าสิกินเนาะ มีคนแย่งไปกินสักก่อน
กินได้หมอเด้อ แกงก็โตครับ หกเจ็ดโตเนี่ย
อืม
โตพอดีกิน
อืม กินบ่สุภาพขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ดูดหัวปลา <laughs> หมกใส่ครับพ่อแซ่บ
แต่แน่แต่ว่า ได้อยู่หน้าลุมพี่น้องบ่แม่นหน้านู่น มีหวยมีห้อง
พอจะมีหมองหากินจักหน่อย
อืม ได้มีหมองหากิน ว่าได้กิน
มีหวยมีหนองพอจะใส่ปลาติ
อืม
อืม
คำก็
ฝ่าบ่
จะมีคนมาบ่จ้ะคำเขารุดมือ
อืมเนื้ออ่อนดีตัวนั้นน่ะ
อืม
ลูกชายเป็นยังลูกชาย
แซ่บยังวะ
เลี้ยงแม่บลก เอาปะ แกงปลาเจินมากเลย เร็ว
เอ็นตาฟรีไฟ
พี่ไฟคนเดียว
เบิร์ดนะ
อืม
แซ่บ
ตำปลาไหม
อืม
คนละตอนจะตาย อือหือ
เนื้อมันผุดีไหมน้อง ป่าหน้า
แบบ โอ้คลิปนี่ขนาดว่าเพิ่งกินคลิปไปใหม่ๆพี่น้องกินแล้วก็คือได้มาทายอันนี้เลยยังแสบคือเก่า แกงปลาพี่น้องกับหมกใส่อืม
แนวกินแซ่บ ก็เลยแซ่บคือเก่า โมโหว่าท้องรับได้บ่แต่ว่าปากนั้นแซ่บ <laughs> ว่าเพิ่งกินคลิปไป
เอาพี่น้อง
อันนี้คลิปนี้ก็จักสิบันทึกได้หรือบ่
วางยากัน
มาลุ้นกัน
วางยากะจัดถาดบางไงตำซั่วหอยแครงใส่ขนมเส้นพร้อมพี่น้องจ้าจัดถาดบางไงเลยนึกว่าสิกินมาได้เอาพ่อมากินแซ่บจ้ะเหรอพี่น้องจ้า ของแซ่บมันจัดได้ไหมสงสัยมันคนแยกคนละหม่อง <laughs> เอาสำหรับวันนี้เฮาสองคน
เสียดายขอตัวลาพี่และลาน้องไปแล้วไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ